เมื่อพูดถึงรองเท้ากีฬาระดับโลกทุกคนคงจะเคยได้ยินชื่อแบรนด์ ASICS กันมาบ้างใช่ไหมคะซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์รองเท้าชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น มีรองเท้าหลากหลายประเภทให้เลือกด้วยกัน เช่นรองเท้าวิ่งรองเท้าแบดมินตันรองเท้าวอลเลย์บอลโดยทางแบรนด์ได้ทำการวิจัยและคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆอยู่เสมอเพื่อช่วยเสริมตัวรองเท้าตั้งแต่วัสดุด้านบนไปถึงพื้นรองเท้าจนกลายมาเป็นรองเท้า ASICS แบรนด์คุณภาพสูงที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าการเลือกซื้อรองเท้า ASICS อาจไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะกับมือใหม่ที่ไม่ทราบความแตกต่างของรองเท้าแต่ละประเภท ดังนั้นเราจึงขอแนะนำวิธีการเลือกรองเท้า ASICS เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักรองเท้า ASICS รุ่นต่างๆให้มากขึ้น พร้อมคำแนะนำและ trick การแต่งตัวต่างๆจากดีไซเนอร์โดยเฉพาะ นอกจากนี้เรายังจะมาแนะนำ 10 อันดับรองเท้า ASICS คุณภาพดีมีเทคโนโลยีสุดล้ำสวมใส่นุ่มสบายและ support ข้อเท้าได้ดีมาฝากทุกคนกันค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือรองเท้า ASICS รุ่น GEL-Kayano 28 สเปคโดยรวมของ GEL-Kayano จะมีความคล้ายคลึงกับ Gel-Nimbus ในหลายๆ อย่างโดยเฉพาะการเลือกใช้พื้นชั้นกลางที่รองรับแรงกระแทกได้ดีอย่างเจลและพื้นชั้นใน Ortholite TMX 55 รวมไปถึง upper ผ้าตาข่าย Engineer Made ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการระบายอากาศ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ upper ที่เสริมส่วนของวัสดุเทคโนโลยี FF Blast TM เข้ามา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของความนุ่มสบายและส่งแรงดีดกลับได้ดี พร้อมพื้นชั้นนอกวัสดุยางเกือบเต็มเท้า ยึดเกาะพื้นผิวได้ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้า ASICS รุ่น Novablast 2 จุดเด่นของรองเท้า ASICS รุ่นนี้คือดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวและสีสันที่สวยงามมาสะดุดตา โดยเฉพาะบริเวณพื้นชั้นกลางที่ใช้เทคโนโลยี FF Blast TM หนาเป็นพิเศษมีคุณสมบัตินุ่มเด้งรองรับแรงกระแทกได้ดีตอบสนองต่อการวิ่งได้รวดเร็วเสริมการระบายอากาศด้วย upper ผ้าตาข่าย2ชั้น ระบายอากาศได้ดีและมีความยืดหยุ่นสูงทำให้คุณไม่รู้สึกอึดอัดในขณะสวมใส่ ส่วนบริเวณส้นเท้าเสริมวัสดุ TPU เพื่อล็อกข้อเท้าให้อยู่กับที่ช่วยป้องกันอาการข้อเท้าพลิกสุดท้ายคือพื้นชั้นนอกเทคโนโลยี AHAR เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนมีความทนทานเสริมการยึดเกาะให้ทุกย่างก้าวค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น Metaspeed Edge นี่คือรองเท้าวิ่งตัวท็อปจาก ASICS ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากมาย สำหรับนักวิ่งมืออาชีพที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งประสิทธิภาพสูง โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ Human Centric ที่ตอบสนองการวิ่งทุกรูปแบบได้อย่างดีเยี่ยม ให้คุณก้าวเท้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วน upper เป็นผ้าตาข่ายที่มีน้ำหนักเบาและสัมผัสนุ่มเป็นพิเศษ จะใส่วิ่งระยะไกลก็ไม่ทำให้รู้สึกระคายเคืองที่สำคัญคือพื้นชั้นกลางเทคโนโลยี FLTYEFOAMTM Blast Turbo ที่มีความนุ่มแน่นเสริมด้วยแผ่นคาร์บอนใต้พื้นส่งแรงสะท้อนกลับไปยังเท้าผู้วิ่งได้ดี ให้วิ่งได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว สุดท้ายคือพื้นชั้นนอก ASICS GRIPTM ยึดเกาะได้ดีอายุการใช้งานยาวนานค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้า ASICS รุ่น Gel-Nimbus 23 นี่คือหนึ่งในสุดยอดรองเท้าวิ่งจาก ASICS ที่เหมาะกับการวิ่งทุกระยะและนักวิ่งในทุกระดับ โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับพื้นชั้นกลางเทคโนโลยีเจลที่รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังมอบความนุ่มสบายให้คุณวิ่งได้อย่างต่อเนื่อง ส่วน upper เป็นผ้าตาข่าย Engineer Mesh ระบายอากาศได้ดีให้คุณไม่รู้สึกร้อนเท้า พร้อมกันนั้นยังมีชิ้นส่วน TRUSSTICTM บริเวณกลางเท้าสำหรับช่วย support อุ้งเท้าและเสริมสร้างความมั่นคง ให้ลงเท้าได้อย่างถูกต้อง เสริมด้วยพื้นชั้นในออทอลิต TMX 55 รองรับน้ำหนักได้ดีและช่วยลดการใช้พลังงานในการลงเท้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น GEL-YTEIIOG สำหรับรองเท้า ASICS รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ประจำตระกูล GEL-YTE ของ ASICS TIGERTM ที่รุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นรุ่นครบรอบ 30 ปีของทางแบรนด์จึงมีการปรับรายละเอียดดีไซน์ให้ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัสดุ upper ที่เลือกใช้หนังคุณภาพสูง เสริมด้วยผ้าตาข่ายสำหรับการระบายอากาศ เสริมด้วยวัสดุหุ้มรองเท้าอย่าง Exen เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนที่มีพื้นผิวเรียบเงางามคล้ายกำมะหยี่ พร้อมกับเพิ่มความทนทานให้กับรองเท้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น Evoride 2 รองเท้า ASICS รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์การออกแบบ METARIDEM ที่ส่วนปลายเท้าจะมีความโค้งมากกว่าปกติ เพื่อให้สามารถก้าวเท้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมี upper ผ้าตาข่ายยืดหยุ่นสูง ช่วยให้สวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือรุ่นนี้ออกแบบมาให้เหมาะกับคนที่มีหน้าเท้าปกติและเท้าล้มบิดเข้าด้านใน พร้อมกับพื้นชั้นกลาง FLYTEFOAMTM รองรับแรงกระแทกได้ดีแน่นเด้งให้คุณวิ่งสนุกขึ้นทุกก้าว นอกจากนี้ยังมีพื้นชั้นนอก AHARPLUSTM ยึดเกาะพื้นผิวได้ดี เพิ่มความคงทนให้กับรองเท้าค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น GEL-YTE XXX สำหรับรองเท้า ASICS รุ่นนี้เป็นรองเท้าลำลองที่มาพร้อมกับดีไซน์ทรงสปอร์ต อีกทั้งยังผลิตจากวัสดุคุณภาพเพิ่มความโดดเด่นให้กับคุณในขณะสวมใส่ได้เป็นอย่างดี โดยรุ่นนี้มาพร้อมกับ upper วัสดุสังเคราะห์ผสมผ้าตาข่าย ตัดกับโลโก้ของแบรนด์ขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ใครเห็นเป็นต้องเหลียวมองส่วนพื้นชั้นกลาง FLYTEFOAMTM Propen รองรับแรงกระแทกได้ดีและมอบความนุ่มสบายให้กับเท้า พร้อมแถบสะท้อนแสงบริเวณส้นเท้า เพิ่มความปลอดภัยเมื่อสวมใส่ในตอนกลางคืนค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น GEL-MIQRUM เป็นรองเท้าลำลอง ASICS อีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เพราะดีไซน์ของรองเท้าได้รับแรงบันดาลใจจากรองเท้ากีฬายุค 90s เสริมด้วยสีสันที่ดูฉูดฉาดสะดุดตา ทำให้กลายเป็นรองเท้าผ้าใบร่วมสมัยที่ลงตัวเป็นอย่างมาก ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมกับ upper วัสดุสังเคราะห์ผ้าตาข่ายสำหรับระบายอากาศ เสริมด้วยพื้นชั้นกลางเจล Quantum Infinity TM Micro ที่มอบความนุ่มสบายโดยเฉพาะบริเวณส้นเท้าได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ รองเท้า ASICS รุ่น Upcourt 4 รองเท้า ASICS รุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับการเล่นกีฬาประเภทคอร์ตในร่มทุกชนิด โดยมาพร้อมกับ upper วัสดุสังเคราะห์ผสมกับผ้าตาข่าย เพิ่มการปกป้องบริเวณหน้าเท้าและระบายอากาศได้ดีไปพร้อมๆกัน ส่วนพื้นชั้นกลางใช้วัสดุโฟม EVA มีความแน่นเด้งรองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าจะกระโดดหรือวิ่งด้วยความเร็วก็ยังรู้สึกสบาย ที่สำคัญคือพื้นชั้นนอกวัสดุยางที่มีการออกแบบลักษณะดอกยางเป็นพิเศษ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะสำหรับพื้นลื่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือรองเท้า ASICS รุ่น Japan S Premium สำหรับรองเท้า ASICS รุ่นนี้เป็นรองเท้าลำลองในตระกูล Japan S ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูเรียบหรูดูแพง โดยเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ที่ลงท้ายด้วยคำว่าพรีเมียมเนื่องจากมีการใช้วัสดุหนังคุณภาพดีในการผลิต upper ซึ่งคุณสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็น เหมาะสำหรับใส่เที่ยวและเข้ากันได้ดีกับการแต่งตัวทุกสไตล์ อีกทั้งยังมีการเสริมรูระบายอากาศรอบ upper ให้คุณสวมใส่สบายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับพื้นชั้นนอกที่ยึดเกาะได้ดี ช่วยให้คุณก้าวเดินได้อย่างมั่นใจค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด